ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ แมนยูมั่นใจเซสโก้อยากย้ายร่วมทีมเร่งหาข้อสรุปกับไลซิกภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ล่าสุดดูเหมือนว่าสัญญาณบวกจะมาทางแมนยูมากขึ้นนะครับ ว่าตัวของเซสโก้จ่อซบแมนยูหลังจากที่ตัวนักเตะถูกแยกซ้อมจากไลซิกขณะที่ร้านพูที่ถูกกฎหมายของอังกฤษได้ปิดลับเสี่ยงทายการย้ายทีมของเซสโก้แล้วนะครับหลังจากที่ยกให้แมนยูเป็นเต็งหนึ่งโดยทีมปีศาจแดงได้ทำการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับไลซิกจำนวน แปดสิบห้า ล้านยูโรและมีข่าวว่าตัวนักเตะเลือกย้ายทีมเรียบร้อยและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อมั่นมากขึ้นว่าตัวของเบนจามินเซสโก้ต้องการย้ายมาเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดหลังยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับไลซิกไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาและล่าสุดวันที่ หก สิงหาคมฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวคนดังสายตลาดนักเตะตัวของโรมาโนได้ออกมาอัปเดตล่าสุดว่าความรู้สึกภายในของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นของวันอังคารที่ผ่านมามีความชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมโดยพวกเขาเชื่อว่าตัวของเบนจามินเซสโก้ต้องการย้ายมาเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดเท่านั้นและตอนนี้กำลังเร่งเจรจากับไลซิกเพื่อหาข้อสรุปในดีลนี้ให้ได้โดยเร็วนอกจากนี้สื่ออีกเจ้าอย่างฟอเรียมแพทเทนเบิร์กนักข่าวน่าเชื่อถือของสกายเยอรมันออกมายืนยันถึงโอกาสที่แมนยูจะได้ตัวเซสโก้ว่าตอนนี้ตัวนักเตะมีแนวโน้มสูงมากที่จะย้ายร่วมทีมปีศาจแดงหากทั้งสองสโมสรสามารถตกลงค่าตัวกันได้ตัวของเซสโก้ก็จะเลือกย้ายไปอยู่กับแมนยูส่วนเบนจาคอบและอเล็กคูสสองนักข่าวเมืองผู้ดีรายงานตรงกันนะครับว่าเซสโก้ได้ตัดสินใจแล้วในวันนี้ว่าเขาจะเลือกย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับเงื่อนไขสัญญาส่วนตัวไม่มีปัญหาตอนนี้ทั้งสองสโมสรกำลังทำงานร่วมกันเพื่อเดินไปสู่การบรรลุข้อตกลงให้ได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับในดีลของเบนจามินเซสโก้ก็ถือว่ามีโอกาสสูงนะครับที่จะได้มาเป็นกองหน้าคนใหม่ของแมนยูมาลุ้นกันว่าเย็นวันนี้จะมีประกาศ Here we go ออกมาหรือไม่เพราะตอนนี้สื่อทุกเจ้าให้น้ำหนักว่าแมนยูจะสามารถปิดดีลนักเตะมาร่วมทีมได้แม้แต่นักข่าว tier หนึ่งสายนิวคาสเซิลก็ยังออกมายอมรับนะครับว่าตอนนี้แมนยูมีโอกาสที่ดีกว่าที่จะได้ตัวเซสโก้ไปร่วมทีม ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับดิวโกต่อได้เลยแมนยูต้องจัดแล้วดอนนารุม่าสนใจย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ถ้าได้มาร่วมจริงแฟนผีเฮแน่นอนนะครับสำหรับดิวของดอนนารุม่าดูเหมือนว่าการเสริมทัพในตำแหน่งผู้รักษาประตูของทีมปีศาจแดงก็ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายหลักนะครับในการสร้างทีมใหม่ในยุคของรูเบนอโมริมตามรายงานล่าสุดของวันที่ หก สิงหาคมสกายสปอร์ตสื่อฟุตบอลชื่อดังรายงานล่าสุดว่าตอนนี้ตัวของดอนนารูม่าผู้รักษาประตูของ เป เอส เช มองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจในการย้ายไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้ว่าผลงานในฤดูกาลล่าสุดของทีมปีศาจแดงจะไม่ค่อยดีนักก็ตามนะครับรวมไปถึงฤดูกาลหน้าแมนยูจะไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปทุกรายการแต่ดูเหมือนว่าชื่อเสียงของสโมสรปีศาจแดงยังพอมีแรงดึงดูดมากพอในการดึงตัวมาเทอุสคุนย่าและไบอันเอมโบโมเข้ามาร่วมทีมและก็กำลังเร่งปิดดีลเบนจามินเซโก้เข้ามาร่วมทีมเพิ่มอีกหนึ่งคนล่าสุดสกายสปอร์ตได้เผยว่าดอนนารุม่าผู้รักษาประตูจอมหนึบที่กำลังจะหมดอนาคตกับเปเอสเชตัวของดอนนารุม่าก็สนใจย้ายมาร่วมทีมแมนยูเช่นกันหลังมีแนวโน้มว่าเจ้าตัวอาจจะต้องอำลาปารีสแซงต์แชร์แมงในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ว่าตัวของดอนนารุม่าจะเพิ่งช่วยทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยแรกของสโมสรมาครองได้สำเร็จทั้งนี้เปเอสเชยังไม่ได้ต่อสัญญากับดอนนารุม่าที่เหลืออีกเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นเนื่องจากการเจรจาของทั้งสองฝ่ายยังไม่สามารถหาข้อสรุปร่วมกันได้และทำให้ปารีสไปคว้าตัวลูก้าเชวาลิเย่ในทวารคนใหม่เข้ามาเฝ้าเสาเป็นมือหนึ่งแทนที่นะครับและได้แจ้งให้ดอนนารุม่าทราบแล้วว่าจะต้องตกไปเป็นตัวสำรองในฤดูกาลหน้าทำให้ตัวของดอนนารุม่าต้องมองหาการย้ายทีมในช่วงท้ายตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้โดยมีแมนยูเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจนะครับหลังมีข่าวว่าแมนยูก็กำลังมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาเสริมทัพแต่ว่าทีมปีศาจแดงอาจจะต้องรอขายผู้เล่นออกไปก่อนถึงจะสามารถทุ่มเงินเพื่อคว้าตัวผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาร่วมทีมได้เนื่องจากอโมริมก็ไม่ไว้วางใจที่จะใช้โอนาน่าต่อไปโดยแมนยูจะสามารถคว้าตัวดอนนารุม่าได้หลังมีรายงานว่าปารีสได้ตั้งค่าตัวไว้เพียงแค่สามสิบห้าล้านปอนด์เท่านั้นแต่สำหรับเรื่องค่าเหนื่อยยังต้องตกลงกันพอสมควรนะครับหากว่าตัวของดอนนารุม่าต้องการย้ายมาร่วมทีมจริงแมนยูอาจให้ค่าเหนื่อยได้ไม่ถึง สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ทำให้ยังถือว่าเป็นอุปสรรคในส่วนนี้ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูปัดห้าข้อเสนอซื้อแม็กควายเจ้าตัวลั่นอยาก retire กับปีศาจแดงล่าสุดมีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ปฏิเสธข้อเสนอขอซื้อตัวแฮร์รี่แม็กควายจากทั้งในพรีเมียร์ลีกและสโมสรจากอิตาลีถึงห้าแห่งนะครับท่ามกลางความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของแฮร์รี่แม็กควายในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่นักเตะเหลือสัญญากับทีมเพียงหนึ่งปีเท่านั้นล่าสุดเดลิเมลสื่อชื่อดังของเมืองผู้ดีรายงานว่าตอนนี้มีสามสโมสรในพรีเมียร์ลีกและจากอิตาลีอีกสองทีมที่ได้ทำการยื่นข้อเสนอคว้าตัวแฮร์รี่แม็กควายแนวรับวัยสามสิบสองปีจากแมนยูแต่ดูเหมือนว่าข้อเสนอทั้งหมดจะถูกทางด้านแมนยูปฏิเสธไปเป็นที่เรียบร้อยโดยเชื่อว่าทีมปีศาจแดงต้องการเก็บแฮร์รี่แม็กควายไว้กับทีมต่อไปนะครับและมีแนวโน้มว่าอาจจะขยายสัญญาให้นักเตะอยู่กับทีมไปจนถึงแขวนสตาร์ทสำหรับแม็กควายซึ่งปัจจุบันรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ หนึ่งแส นเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เจ้าตัวเหลือสัญญากับทีมอีกเพียงแค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้นและแม้ว่าฝ่ายนักเตะจะยังไม่ให้ความเห็นเกี่ยวกับอนาคตนะครับแต่แหล่งข่าวได้ระบุว่าเจ้าตัวก็ต้องการอยู่กับทีมปีศาจแดงต่อไปเช่นเดียวกันแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีการเจรจาเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่แต่แมนยูก็ได้ส่งสัญญาณชัดเจนไปยังสโมสรที่สนใจในตัวของแม็กไกวร์ว่าพวกเขาต้องการที่จะเก็บแฮร์รี่แม็กไกวร์ไว้ให้อยู่กับทีมต่อไปเท่านั้นและนอกจากห้าทีมที่ถูกปัดข้อเสนอไปล่าสุดนะครับยังมีรายงานว่าสโมสรจากตุรกีอย่างเฟเนบาเช่และเบซิตัสที่ต่างก็สนใจดึงตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์ไปร่วมทีมกับอดีตกุนซืออย่างมูรินโญ่และโซชารวมไปถึงกาลาตาสลายที่ติดตามสถานการณ์ของแฮร์รี่แม็กไกวร์อย่างใกล้ชิดแม้ว่าก่อนหน้านี้ตัวของแฮร์รี่แม็กไกวร์เกือบที่จะได้ย้ายไปซบเวสต์แฮมเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม และต้องเสียปลอกแขนกัปตันทีมให้กับบูโน่ในยุคของเอริกเทนฮาแต่หลังจากที่อโมริมเข้ามารับตำแหน่งกุนซือคนใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า ก็ทำให้ตัวของแฮร์รี่แม็กไกวร์กลับมามีบทบาทสำคัญสำหรับทีมปีศาจแดงอีกครั้งนะครับในยุคของอโมริมก็ถือว่าเป็นคนสู้ชีวิตอย่างแท้จริงนะครับสำหรับแฮร์รี่แม็กไกวร์ถือว่าเป็นนักเตะแบบอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องสามารถสอนรุ่นน้องภายในทีมได้และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันที่ หก สิงหาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดส่วนตัวแอดมินต้องขออภัยและกราบสวัสดีครับส่วนสำหรับในดีลของเบนจามินเซสโก้ถ้ามีอัปเดตอะไรออกมาหรือประกาศ Here we go เดี๋ยวจะมาอัปเดตรายละเอียดต่างๆในคลิปถัดไปนะครับเชื่อว่าในช่วงเย็นของวันนี้น่าจะมีลุ้นปิดดีลได้อย่างแน่นอนเพราะตอนนี้นักข่าวหลายสำนักก็ถือว่ารายงานไปในทิศทางเดียวกัน